Takane Natural Cleansing Balm Kiwi ส่วนผสมสารสกัดจากผลกีวีช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวพรรณ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสลดริ้วรอยกระชับแต่งตึง ลดภาวะที่เซลล์จะถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระสารสกัดจากเมล็ดเซียนัททำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิว สารสกัดจากน้ำมันเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงให้ผิวดูอ่อนเยาว์ Takane Natural Cleansing Balm ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางเนื้อบาล์มเนียนนุ่มที่จะเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำมันเมื่อสัมผัสอุณหภูมิของผิวหนังและเปลี่ยนเป็นครีมน้ำนมเมื่อสัมผัสกับน้ำช่วยขจัดสิ่งสกปรกคราบเมคอัพที่ติดทนตามรูขุมขนให้สะอาดหมดจดและคงสมดุลความชุ่มชื่นตามธรรมชาติของผิว ให้ผิวไม่แห้งตึงและไม่ทิ้งความมันหลังใช้เหมือน cleansing oil สามารถล้างออกด้วยน้ำสะอาดมีส่วนผสมของ Natural Oil หลากหลายชนิดช่วยทำให้เครื่องสำอางบนผิวสลายตัวได้อย่างง่ายดายทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ล้ำลึก Takane Natural Cleansing Balm ปราศจากสารปรุงแต่งที่ไม่เหมาะสมเช่นพาราเบน แอลกอฮอล์ mineral oil ซิลิโคน petroleum oil สีสังเคราะห์ น้ำหอมสังเคราะห์ Takane Natural Cleansing Balm ทำหน้าที่เป็นทั้ง Deep Cleansing Makeup Remover เซรั่ม skin massage และสกินแคร์ในผลิตภัณฑ์เดียว